คือตรงเนี้ยค่ะ อิมไม่เคยบอกใครเลยว่าอิมจะสร้างศาลาของปู่อินทร์นคราช อิมตั้งใจว่าจะสร้างเสร็จแล้วแล้วค่อยบอก ทีนี้ วันที่ 1 เมษายนที่ใกล้จะถึงนี้ใช่ไหมคะ ก็จะมีการบวชนาคกว่า100 รูปอะค่ะ ที่มาจากสาขาวัดดอยสุเทพอะค่ะ แล้วอยู่ดีๆ ปู่อินทร์นคราช นี่คือความเชื่อของอิมและความศรัทธาของอิมนะคะ ก็เสด็จมา ซึ่ง แม่อิมเพิ่งออกจากกรรมฐานนะคะ มารดาของอิมเพิ่งออกจากกรรมฐานมาค่ะ เสร็จปุ๊บท่านก็เลยไปนั่งสมาธิต่อที่พระพุทธเจ้าทันใจองค์ที่ 109 จบถึงตี 1อะค่ะ คือเวลาช่วงวันนั้นนะคะ ทั้งวันเนี่ยค่ะ ก็จะมีการเทปูนเพื่อเตรียมฐานในการสร้างศาลาใช่ไหมคะ พอวันรุ่งเช้าเนี่ยค่ะ ชาวบ้านแล้วก็คนก่อสร้างแล้วก็ทุกคนก็ตกใจหมดเลยว่า เกิดอะไรขึ้นทำไมมีรอยอะไรเหมือนรอยงู ก็เลยมาดู อิมเชื่อว่า ปู่พญานาค อยู่เคียงกายเนาะแล้วก็กำลังจะมาช่วยอิมสานบุญต่อ เพราะว่าวันที่ 1 เมษายนเนี่ยค่ะ จะมีการบวชนาค ปู่เลยนี่ความเชื่อของน้องอิมนะคะ ปู่เลยแสดงอิทธิฤทธิ์อ่ะเพื่อนๆสังเกตดูสิ พอน้องอิมดูนะ คือสีเนี่ยค่ะ ถ้าสมมติเป็นปูน สีจะต้องเหมือนปูน สีจะต้องเหมือนปูน สีปูนเห็นไหมคะ สีเนี่ยจะต้องเป็นสีปูน แต่อันนี้ไม่ใช่สีเหมือนปูน และเป็นการกด เป็นร่องรอยที่แบบกดลงไปในปูนนะคะ สีไม่เหมือนกันเลยเพื่อนๆดูสิ สีเนี่ยค่ะ จะไม่เหมือนปูน คือสีจะไม่เหมือนปูนข้างนอกเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วต้องเหมือนกันข้างนอกใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยค่ะร่องรอยเนี่ยค่ะ คือจะเป็นรอยกดลงไป แล้ว สวยมากๆเลยค่ะ คือเหมือนเป็นการเลื้อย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 ไปถึงสุดขอบของเสาอะค่ะ แล้วที่อัศจรรย์ใจจิตอีกอย่างหนึ่งคือตรงนี้ค่ะ บริเวณเนี่ยค่ะ ที่เราวางไว้ว่าจะเป็น เอาสารรูปปู่อินทร์นคราชนะคะมาตั้งอยู่ตรงนี้อะค่ะแล้วก็ เหมือนปู่วางเขตของตัวเองอะและตรงนี้อิมก็จะเว้นไว้ ไม่มีการก่อสร้างสิ่งใดเพื่อจะให้กัลยาณมิตรนั้นได้มากราบไหว้แล้วก็มาตั้งจิตภาวนากันคือศาลานี้สำหรับลูกหลานพญานาคแล้วก็ผู้ที่มีจิตศรัทธาค่ะ ให้มาเพียรนั่งสมาธิสวดมนต์นะคะ
กัลยาณมิตรจ๋า นี่คือศาลาปู่อินทร์นคราชนะเจ้าคะ สร้างเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะ นี่เลย ศาลาที่จะให้กัลยาณมิตรและเพื่อนๆได้มาสวดมนต์ปฏิบัติธรรมที่นี่นะคะ จำได้ไหมว่าตอนนั้นน่ะเรากำลังสร้างยกหลังคาปรับตกแต่ง ในวันนี้สร้างสำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือศาลาที่สร้างแล้วเสร็จแล้วนะเจ้าคะงดงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวอิมจะพาไปดูด้านในนะคะศาลานี้นะคะเกิดจากแรงบันดาลใจค่ะ ความศรัทธาของอิมนะคะ แล้วก็กัลยาณมิตรทั่วทุกแห่งหนนะคะที่ ในตอนนั้นนะคะ เราได้เจอร่องรอยพญานาค เราก็เลยสร้างศาลานี้ปกคลุมรอยพญานาคนะคะ แล้วก็ตอนนี้สร้างสำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆและก็กัลยาณมิตรนะคะ สามารถเข้ามาปฏิบัติธรรมในศาลานี้ได้นะคะ ก็คือในช่วงสงกรานต์เนี่ยค่ะ อิมก็มาปฏิบัติธรรม แล้วก็มาเพียรธรรมฝึกวิชากับปู่อินทร์นคราชนะเจ้าคะ นี่คือด้านในเนอะ เดี๋ยวอิมจะพามาดูด้านในรอบๆ ที่ตอนนั้นเนี่ยเราเจอร่องรอยพญานาค ซึ่งตอนนี้นะคะ อิมก็ สร้างกรอบ ปกคลุมร่องรอยพญานาค เพื่อให้ลูกหลานพญานาคนะคะ ได้มากราบไหว้สักการะบูชา แล้วก็เข้าศักราชใหม่ปีใหม่ไทยนี้ด้วยค่ะ ร่องรอยพญานาคที่ตอนนั้นนะคะ ที่เราได้เจอท่านนะคะ แล้วก็ในวันนี้เราก็ได้ทำกรอบนะคะ สวยงามปกคลุมนะคะ ร่องรอยพญานาคแล้วก็เจิมทองนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคล เวลาลูกหลานมากราบไหว้หรือมานั่งสมาธิมาสวดมนต์ในศาลาปู่อินแห่งนี้นะคะ งดงามมากๆเลยนะคะ ที่ตอนนั้นที่อิมเริ่มเทปูนสร้างศาลาค่ะ ก็มีรอยเหมือนรอยงูค่ะ ที่มาประดับทับตรงฐานในการสร้างศาลา ซึ่งตอนนั้นเนี่ยค่ะ อิมก็เลยได้นำบายศรีนะคะ แล้วก็เตรียมที่จะสร้างศาลานี้ปกคลุม แล้วก็เพื่อให้กัลยาณมิตรนะคะ ขึ้นศักราชปีใหม่ไทยพอดีเลย ก็เชิญชวนนะคะ ถ้าใครที่อยากจะมาขอพรในปีใหม่ไทยนี้นะคะ ก็สามารถมากราบไหว้ในศาลานี้ได้เลยนะคะ ก็อาจจะเจออิมนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อิมก็ในช่วงสงกรานต์ปีใหม่ไทยเนี่ยค่ะ อิมก็ได้มาอยู่ศาลาแห่งนี้ทั้งวันเลยค่ะ มานั่งสมาธิ มานั่งอ่านธรรมะ มานั่งฝึกสวดมนต์ มานั่งฝึกธรรมนะคะ สงบร่มเย็นมากๆเลย นี่ค่ะร่องรอยของพญานาคนะคะ ในความเชื่อความศรัทธาของอิมนะคะ ท่านเมตตาแล้วก็ใจดีมากๆเลยค่ะ ให้พรแก่ลูกหลานประสบความสำเร็จมานักต่อนักแล้วเจ้าค่ะ ค่ะ แล้วก็นี่ก็คือบายศรี ที่ลูกหลานนะคะนำมาถวายขอพรคงประสบความสำเร็จแล้วค่ะ ก็เลยนำบายศรีพญานาคมาถวายปู่อินทร์เพื่อให้ลูกหลานพญานาคได้มากราบไหว้ได้มาสวดมนต์ขอพรนะคะ และนี่ก็คือน้ำมนต์ เวลาแฟนคลับมาเขาก็จะตักน้ำมนต์เนี่ยค่ะ ไปชำระร่างกายไปกินไปอาบนะคะ เป็นความเชื่อค่ะว่าเป็นน้ำมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ นี่ อิมก็เชื่อเช่นกันค่ะ และอิมก็ศรัทธาแล้วก็รักมากๆเลย และนี่นะคะคือห้องโถงของศาลาปู่อินนะคะ ซึ่งร่มเย็นลมโกรกเย็นสบายมากๆเลยค่ะ อิมก็ติดมุ้งนะคะ เพื่อให้มีอากาศถ่ายเทเวลาที่เพื่อนๆมานั่งสมาธิเนาะจะได้แบบรู้สึกว่าสบายเย็นสบายร่มรื่นหัวใจอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีติดมุ้งลวดติดอะไรปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ในตอนนั้นถ้าเพื่อนๆย้อนไปดูคลิปในตอนนู้นนะคะ ก็มีเศษปูนเยอะแยะมากมายไปหมดเลย แต่ตอนนี้สร้างสำเร็จแล้วก็ปีใหม่ไทยนะคะ ถ้าเพื่อนๆและก็กัลยาณมิตรนะคะ อยากจะมากราบไหว้สักการะพญานาคนะคะ หรือมากราบไหว้ปู่อินทร์นคราชนะคะ ก็สามารถเข้ามาในศาลานี้ได้เลย ก็อาจจะเจออิมแน่นอนค่ะ เพราะว่าช่วงนี้อิมฝึกวิชาฝึกธรรมกับปู่อินทร์นคราชนะคะ ในช่วงปีใหม่ไทยนี้นะคะ ปู่อินใจดีมากๆเลยค่ะ เวลาขอพรและเราเพียรดีนะคะ คำขอพรนั้นจะประสบความสำเร็จในความเชื่อของอิมค่ะ อิมก็เลยศรัทธาแล้วก็รักปู่อินทร์นคราชมากๆเลยเจ้าค่ะ ก็เลยมาฝึกสมาธิ ฝึกธรรม ฝึกวิชา ฝึก พระธรรมคำสั่งสอนในศาลานี้ เพราะว่าเวลานั่งสมาธินะคะ ระหว่างที่อิมพูดกับเพื่อนๆนะคะ ลมเย็นมากๆเลยค่ะ เย็นสบายมากๆเลย เดี๋ยวอิมจะให้ดูห้องโถงนะคะ และนี่ก็คือห้องโถงศาลาปู่อินนะคะ ลมโกรกเย็นสบายสงบมากๆเลยค่ะ เหมาะกับการนั่งสมาธินั่งสวดมนต์ และนั่นก็คือที่นั่ง สวดมนต์นั่งปฏิบัติธรรมของอิมเองค่ะ เหล่าลูกศิษย์เหล่าลูกหลานพญานาคเอาใบสีมาถวายเยอะแยะมากมายเลย ปีใหม่ไทยนี้นะคะ สงกรานต์นี้ก็สามารถมากราบไหว้ขอพรได้นะคะ เมตตาและใจดีกับลูกหลานพญานาคทุกๆคนเลยค่ะ เวลามาเพียรดีมาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ แล้วก็มากราบขอพรนะคะ พรนั้นส่วนใหญ่จะประสบความสำเร็จสมปรารถนาในความเชื่อของอิมค่ะ และในวันนี้นะคะก็ถือว่าศาลาปู่อินทร์นคราชนะคะ ได้สร้างสำเร็จเรียบร้อย สะอาดร่มรื่น เหมาะสำหรับในการนั่งสมาธินั่งสวดมนต์ขอพร แล้วก็ที่สำคัญศาลานี้นะคะ ก็มีร่องรอยพญานาคด้วยนะคะ นี่เลย งดงามมากๆเลยเจ้าค่ะ สงบร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ได้มานั่งสมาธิได้มาฝึกวิชา ได้มาเพียรดีเพียรธรรม มีความสุขมากๆเลย ปีใหม่ไทยนี้นะคะ สงกรานต์นี้ถ้าเพื่อนๆมีเวลาว่างมากราบไหว้สักการะบูชาในศาลานี้ได้นะคะ แน่นอนเลยต้องเจออิมอย่างแน่นอน เพราะว่าอิมก็นั่งที่เนี่ยค่ะ ทั้งวันเลยค่ะ นั่งสวดมนต์นะคะ แล้วก็นั่งอ่านพระธรรมคำสั่งสอน แล้วก็ นั่งฝึกวิชาเพียรดีนู่นนี่นั่นของอิมอะค่ะ ก็เรียกว่าสะสมบุญวันละเล็กวันละน้อย แล้วทุกเย็นนะคะ อิมก็จะแผ่เมตตาส่งบุญในการเพียรดีทุกวันเลยค่ะ ในช่วงปีใหม่ไทยนี้ค่ะ ก็ส่งให้ถึงลูกหลานพญานาคทุกๆ ท่านเลยค่ะ แล้วก็รวมถึงกัลยาณมิตรทุกท่านเลย ให้มีความสุขกายสุขใจแข็งแรงนะคะ แล้วก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกๆ ประการนะคะ มีความสุข ความเบิกบาน เปรมปรีดิ์ฤทัยนะคะ อนุโมทนาบุญนะคะ ยังไงแล้วก็สามารถเข้ามาปฏิบัติธรรม แล้วก็มานั่งสมาธิที่ศาลาปู่อินทร์นี้ได้เลยนะเจ้าค่ะ อนุโมทนาบุญเจ้าค่ะ สร้างสำเร็จแล้วเน้อ ศาลาปู่อินทร์เน้อ สาธุ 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 สาธุ